ตามคาดนะคะ ทองขึ้นมาก็วิ่งขึ้นมาแตะ 1,900 แล้วก็ย่อลง ส่วนตอนนี้ TFEX กำลังอยู่ในช่วง Pre-Open เนาะ ราคาที่แพรตีเอาไว้แนวรับต่างๆก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือแนวรับแพรคิดว่าวันนี้น่าจะลงมาแตะที่ 261.8 นะคะ ที่เราตี Fibo จากขานี้นะคะ ขึ้นไป ในส่วนของขานี้เห็นไหมคะ แพรก็ลองตีเอาไว้ว่าถ้าวันนี้มันลงเนี่ย มันจะลงมาที่แนวไหนได้บ้างนะคะ เป็นแนวรับ ก็ในส่วนของหุ้นแพรมองว่าคนที่อยากจะเก็บนะคะ จังหวะนี้ก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ให้เราได้มีโอกาสเลือกหุ้นนะคะ ที่ตัวเองชอบนะคะ เก็บเข้าพอร์ตเพื่อถือไปยาวๆนะคะ คือหุ้นเนี่ยแพรจะไม่ค่อยได้สวิงแล้ว เพราะแพรจะมาให้น้ำหนักในโฟกัสมอนิเตอร์ในการเทรดค่าเงินมากกว่า แพรก็เลยจะไม่ค่อยลงไปดูสวิงในหุ้น เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนสมองไปมานะคะ <laughs> ก็จะโฟกัสอยู่แค่ค่าเงินกับทองคำแล้วก็พวก index ต่างๆนะคะ อย่างตัว TFEX เนี่ยมันไม่ต้องลงไปรายละเอียดเรื่อง Fundamental อะไรมากนะคะ แพรก็จะสวิงได้นะคะ ก็จะใช้สวิงได้ ส่วนวันนี้นะคะ แนว 161.8 เนี่ยน่าจะทะลุนะคะ ดูจากราคา Pre-Open ตอนนี้ที่มัน call อยู่เนี่ย มันทะลุลงมาแล้วล่ะ ทะลุ 161.8 ลงมาแล้ว แนวรับหลักๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวประมาณนี้ก่อน คือแนว 261.8 นะคะ ใครที่ short ลงมานะคะ ใครที่ short ลงมาแล้วก็วางแผนนะคะในการTP ตามเป้าเนี่ยก็จะเป็นจุด TP 1 นะคะ 260.8 สำหรับวันนี้เปิดโดดลงมานะคะ ก็ลองดูส่วนทองคำตรงนี้เมื่อกี้มันมี alert เตือนขึ้นเยอะมากเลยในส่วนของ Dollar Index ที่ไปคู่ค่าเงินที่ไป pair กับ Dollar Index นะคะ เด้ง alert ใน 4 ชั่วโมงหลายคู่เหมือนกัน ใครดูคู่ไหนไว้บ้างก็เดี๋ยวลองใส่เข้ามาดูในห้องนะ run sell EU มา sell GU มาค่ะ ก็ GU ใช่ไหมแพรก็ sell มาบางคู่ค่ะ EU แพรก็ sell มาเหมือนกัน คือมันแตะจุดที่มันมีนัยยะอะเนาะ แล้วก็พอดีแพรนะคะ ไป ช่วงหนึ่งก็ไปหาข้อมูลว่าเวลาเราจะดูพวกในการพวกเราเทรดค่าเงินเป็นหลักเนี่ย เราก็จะต้องไปดูเขาเรียกอะไรอะ พวกเวลาพวก ในการเปิด long เปิด short ของพวกรายใหญ่ๆนะคะ EU ตอนนี้นะคะ ก็จะใกล้ถึง TP แพรละนะคะ มันก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะใกล้ถึงแล้ว ช่วง range ประมาณใกล้ๆ trend line แล้วก็เรา261.8 นะคะ ใครที่ run มาก็แบ่งไม้ออกได้นะคะ แต่ว่าแพรว่าจังหวะมันยังทิ้งได้ มันอาจจะมีการเด้งนะคะ อาจจะมีเด้ง แล้วก็เด้งของ EU เนี่ยแพรให้เด้งได้เต็มที่ประมาณนี้นะคะ เด้งจะต้องไม่เกินแนวตรงนี้ ให้มันเด้งได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเด้งยืนเหนือตรงนี้ขึ้นมาเราอาจจะต้องกลับหน้าเล่นเพื่อไปรอ sell ใหม่ด้านบนนะคะ มี website มาฝาก เป็น website ที่เอาไว้ดู สถานะ เปิด long เปิด short ของพวก เกี่ยวกับพวก Index ค่าเงินในการเปิดสถานะเงินว่าเขาเปิด long เปิด short อะไรยังไงอย่างตัว ยูโรนะคะ เรามาดูยูโร ยูโรตอนนี้เนี่ย มันย่อนะคะ เพราะว่าคุณเห็นไหมเนี่ย เขาปิดสถานะ long ไปบางส่วนแล้วนะคะ เขาทยอยปิดนะคะ คือแล้วก็เปิด short เพิ่มขึ้น อันนี้คือมันเป็นค่า Data ของวันที่10 15 นะ คุณเห็นไหม Data ของที่มันโชว์วันที่ 15 week ที่แล้วนะคะ ก็คือ week คือสถานะของเขาเนี่ย มีการเริ่มเปิด short นะคะ หลังจากที่มัน เริ่มเปิด short ลงมาบวกมาหมื่นกว่า con นะคะบวกมาหมื่นกว่าสัญญานะคะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ชาร์ตตรงนี้เนาะเห็นไหม summary มัน นะคะ summary ในการเปิด long เขาก็ลดลงลดลงนะคะ ก็เราก็จะมันก็จะมาสอดคล้องกับการที่เราเล่นหน้า short ลงมานะคะ